นี้จะมาพามาดูบ้านพักรายเดือนนะคะ เป็นบ้านเช่ารายเดือน จะมีอยู่ด้วยกัน2ห้องนอน2ห้องน้ำด้วยกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องแรกกันเลยนะคะ ห้องแรกจะมีแอร์ค่ะ ห้องที่1นะคะ โล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีแอร์ให้1ตัว อันนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะคะ เป็นห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องแรกจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องที่1ต่อมานะคะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะคะ ห้องที่2เนี่ยจะอยู่ด้านนอก2ห้องนอน2ห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องที่2นะคะ อันนี้ก็จะไม่มีแอร์ให้ค่ะ มีแอร์ให้ห้องเดียวนะคะ2ห้องนอน2ห้องน้ำเลย อันนี้จะเป็นห้องโถงกว้างๆ นี่ มีเฟอร์ให้โต๊ะวาง Wi-Fi นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำด้านนอกนะก็จะมีโถด้วยนะคะ แบบนี้ ด้านในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องครัว ห้องครัวเนี่ยจะเป็นแบบเปิดค่ะ แบบเปิดลมเย็นสบายเลยนะคะ นี่จะเป็นห้องครัวแบบเปิดค่ะ มีทำซึ้งอะไรให้แล้วนะคะ แบบเปิดแบบนี้เลย มีถังน้ำให้ เย็นสบายเลยค่ะ บ้านเช่ารายเดือน ด้านนี้ประมาณนี้นะคะ2ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ ห้องนอนแรกนี่จะมีห้องน้ำในตัว ห้องนอนที่2นะคะ นี่ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกนะคะ ห้องแรกก็จะมีแอร์ให้เครื่องหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะไปดูด้านนอกกันนะคะ พาไปดูด้านนอกกัน นี่ค่ะดูด้านนอก ทางนี้มีถังดับเพลิงให้ บรรยากาศนี่นะคะ ก็จะมีถังดับเพลิงให้นะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้ชุดหนึ่งนะคะ มีนี่แบบนี้ให้ด้วยนะคะ <laughs> รูปบ้าน จะเป็นบ้านพักรายเดือนค่ะ บรรยากาศด้านนอกจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แล้วก็จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ จะปลูกผักสวนครัวก็ได้ แบบนี้เลย พาไปชม พาไปชม นี่จะเป็นประมาณนี้ นี่ปูกระเบื้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเป็นโซนหลังบ้านค่ะ ทั้งหลังเลยนะคะ เช่ารายเดือนลมเย็นสบายมากเลยนะคะ นี่เป็นครัวค่ะ มีต่อท่ออะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิด มีเครื่องซักผ้ามาก็จะสามารถต่อท่อ ได้เลยนะคะ เครื่องกรองน้ำก็ต่อ นะคะ ถ้ามีเครื่องกรองน้ำมาก็ต่อได้เลย สายยางมีพร้อม จะเป็นโซนด้านนอกนะคะ นี่ค่ะลมเย็นสบายมากเลย จะเป็นบ้านเล็กๆนะคะ ชั้นเดียว 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ น่าอยู่มากๆนะคะ บรรยากาศบ้าน